สำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับผมเป็นในส่วนของกิจกรรมรวมปืนประจำเดือนนะครับผมมีสกาไททันไบสันและก็ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับผมแล้วก็มี skin อื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสกา แล้วก็อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวไปดูในเกมกันนะครับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับน้องๆคนไหนยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมส่วนน้องๆคนไหนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วนะครับผมก็ ก็ก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมคนไหนที่กดไลค์กดแชร์กดตามแล้วก็ไปดูคลิปพร้อมกันเลยไป Let's go โอเคผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ EXDgamer นะครับ โอเคผมสำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับผมเป็นในส่วนของกิจกรรมรวม skin ประจำเดือนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้นะผมพี่ ฝากกันด้วยน้องคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดตามนะฝากเอ้ยไม่ใช่ดิฝากกันด้วยน้องคนไหนสนใจเติมเกมนะครับผมสามารถไปเติมได้ที่เพจ Easy Card ได้เลยนะครับผมมีทั้งเติมผ่านเมพาและก็เติมผ่าน ยู ดี มีสองรูปแบบนะครับผมให้น้องๆเลือกเติมนะครับแล้วแต่น้องๆสะดวกแบบไหนนะครับผมก็สามารถเลือกเติมแบบนั้นนะครับผม คลิปนี้ก็จะแปลกตาหน่อยนะเพราะแบบพี่ตัดผมมาใหม่ ซัดจัดเลยเออ จะไปหลังจากนี้คือพี่ จะ ไป ทหารแล้วครับ จะไม่ได้ทำคลิปแล้วครับพี่จะไปทหารแล้ว <laughs> โอเคนะครับผมเอ่อใครที่อยากรู้ว่าเออเดี๋ยวคลิปนี้นะผม พี่บอกไว้ในคลิปเลยแล้วกันน้องๆคนไหนที่อยากได้ในส่วนของคาตานะฟรีนะครับผมก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านั้นพี่ได้นะครับช่วยปั่นคลิปนั้นให้ถึง หนึ่งพัน วิวหน่อยนะครับผมถ้าถึง หนึ่งพัน วิวนะเดี๋ยวพี่ก็จะมาแจกเพชรให้นะครับผมคลิปคลิปคลิปก่อนคลิปก่อนนั้นน่ะมันเป็นคลิปเออลองน้องลองเข้าไปดูนะผมน่าจะตามน่าจะเออ ถัดจากคลิปนี้มันเป็นคลิปสอนรับคาตานะนะผมก็ไปช่วยปั่นหน่อยประมาณสักเออหนึ่งพันวิวนะครับผม โอเค กดรับไปเลยนี่ก็เป็นในส่วนของ skin มี skin ไททัน skin เอบีไฟสกาสอันนี้ก็สการายในเอบีไฟแล้วก็ที่มาอยู่วันนี้ก็เป็นในส่วนของนี่ skin ไบรอนไบรอนอุ้ย ก็สิบบวกหนึ่งร้อยสิบเพชรนะครับผม ของมันใช้ในการส่วนลดอันนี้นี่ว่านี่บัตรนี้ โอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาต เขียนไว้ก่อนว่าพี่มีกี่เพชร ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบแปดเพชรนะครับผม ไป let's go พี่มีอยู่สี่สิบโทเค็นมันใช้ทั้งหมดเออสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับผม อู้ได้สิบสามโทเค็นเองว่ะคุณดู โคตรน้อยอ่ะ พี่เยอะแน่นอน เนี่ยหนึ่งร้อยนี่แหละ พี่ได้อะไรอ่ะ เอา <laughs> ผมว่าหมดเยอะ มันจะได้หมดสามร้อยโทเค็นดูดิได้ครั้งละสิบสามอ่ะเพิ่งได้หนึ่งร้อยโทเอ้ยเพิ่งได้แค่หกสิบโทเค็นเองคนดู เชี่ย อีกรอบหนึ่งก็หนึ่งพันเพชรแล้วครับ หนึ่งพันเพชรแล้วว่ะเฮ้ย อุ้ย หมดเยอะจังวะ หมดเยอะจังวะ นับถอยหลังเก้าเก้าครับผมนับถอยหลังเก้าเก้าครับ ลบ หนึ่งพัน อุ้ยจะสองพันเพชรแล้วว่ะ ตรงนี้ก็น่าจะสองพันเพชรแล้วแหละนะครับผม เอ้ย เชี่ย พี่ได้หนึ่งร้อยอ่ะเมื่อกี้อ่ะใช่เหรอ โอ้ตกใจหมดนึกว่าแบบพี่สุ่มเกิน โอเคพี่ได้มาหนึ่งร้อยนี่นี่นี่เป็นสามร้อยกว่าตอนแรกอ่ะมันมันยังไม่ถึงสามร้อยไงมันสองร้อยหกสิบแปดอ่ะแล้วก็ได้มาเก้าสิบเก้าหรือเปล่าได้มาหนึ่งร้อยอ่ะตกใจหมด แรกเลยครับ สองร้อยเก้าสิบเก้าโทเค็น พี่หมดไปประมาณสองพันเพชรครับ เนี่ยพี่คิดอยู่เนี่ยสองพันเพชร สองพันเพชร สองพันเพชร มันเป็นปืนประเภทอะไรวะ การยิง damage ปืนชาร์จหรอ ใช่หรอปืนชาร์จหรอ อ๋อปืนกลไม่เคยเล่นปืนนี้ไม่เคยเล่น เฮ้ยยิงไวจัด แต่เป็นแม็กชา แต่เป็นยิงไวนะคุณดูนะยิงไวยิงไว ยิงไวยิงไวครับยิงไวครับขอ test หน่อย มันเป็นปืนนานอย่างวะปืนนี้ แต่ระยะไกลมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยตอบโจทย์ ขอเล่นปืนชาร์จกัน ชี้อ๋อ รอบนี้มันว่ะ เฮ้ยโดนหัวไม่ตายเฮ้ยโดนวูดเปเกอร์ชิดเก้นัดเดียวไปไหนแล้ววะ หลังเข้า เฮ้ยไม่ตายโดนหัว เช็คเคโคล่ามาร์ค ชี้อ๋อ โอเคครับผมประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ skin ปืนนะครับผมน้องๆคนไหนที่อยากสุ่มนะลองไปสุ่มกันได้นะครับผมพี่หมดไปประมาณสองพันเพชรมั้ง ลองไปบวกลบคูณหารให้พี่หน่อย นะครับผมโอเค ไปแล้วครับ see you ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเออแล้วก็แป๊บหนึ่งพี่ฝากกันด้วยนะครับผม ยังไม่ไป พี่ฝากกันด้วยนี่เลยครับผมเป็นเอ่อรอบเก็บคะแนนนะครับผมไม่ว่าทีม A หรือทีม B น้องๆเชียร์ทีมไหนก็อย่าลืมนะครับผมวันที่ยี่สิบเก้าวันที่สามสิบนี้นะครับผมสามสิบมีนาเอ้ยยี่สิบเก้ามีนาก็คือพรุ่งนี้นะครับผม วันที่ยี่สิบเก้าแล้วก็วันที่สามสิบมีนานะครับผมเวลาตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไปนะครับผมก็อย่าลืมไปร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์นะครับผมน้องๆเชียร์ทีมไหนก็อย่าลืมไปให้กำลังใจทีมนั้นนะครับผม ตามนี้เลยนะครับในเอ่อช่อง YouTube และก็ เพจนะครับผม Free Fire ไกด์หน้า Free Fire เออเพจหลักอ่ะเพจใหญ่อ่ะเออขออัปเดตเรื่อยๆนะครับผมก็ลองไปส่งแรงใจแรงเชียร์แพ้กำลังใจนะผมนี่มีสามแอปเลยนี่ไม่จะเป็นแอปแดงแอปฟ้าแอปดำนะครับผมครบจบนะครับฝากกันด้วย โอเค ไปแล้วบ๊ายบายครับ